โดยภายในงานริ้วขบวนเจ้าภาพอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความสงบ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ จากนั้นพระครูโสธิธรรมวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ท่านประธานเอกกฐินสามัคคีสมปรารถนาคือ กัลยาณมิตรเจมส์และกัลยาณมิตรขวัญนภิส บูเกรน จะได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายแด่ประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์ โทเพ็งรัตนสิงห์ ได้นำกล่าวอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนภิส บูเกรน นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินภาษาบาลี กัลยาณมิตรผาสุก เอื้อโภศิณ นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินภาษาไทย ส่วนกัลยาณมิตรหวานธรรม นำกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานเอกกฐินสมปรารถนาเพื่อสร้างทุกสิ่ง ก็ได้ถวายผ้ากฐินแด่พระระวีธรรมทิโต ซึ่งเป็นผู้กล่าวอปโลกกฐิน ส่วนพระครูโสธิธรรมวิเทศ กล่าวคำพเดียงสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีถวายคิลานเภสัช พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้งเจ็ดคณะ และสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในการนี้ท่านประธานเอกกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้กล่าวถึงความตั้งใจ รวมถึงความประทับใจที่ได้มาเป็นประธานกฐินในปีนี้ และอนุโมทนากับคณะผู้จัดงาน ตลอดจนผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน จากนั้นเป็นพิธีมอบผ้าไตรให้กับประธานกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประธานกฐินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ กัลยาณมิตรก้านแก้ว อินทรประดิษฐ์ และกัลยาณมิตรมณีไลจันทราศี นอกจากนี้ยังได้มอบผ้าไตรให้กับประธานกิตติมศักดิ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ กัลยาณมิตรศรีวลักษณ์ โทเพ็งรัตนสิงห์ และกัลยาณมิตรหวานธรรม ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวันค่ะ ได้สร้างความประทับใจและปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ